เห็นคนไหมเนี่ย มาตั้งนี้ก่อน ตรงนี้ เยอะเหลือเกินครับ
นี่ โอ้ยแต่ก่อนเป็นที่ทุบน้ำแข็งนะนี่
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
มันอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรครับ
มองกล้องเนี่ย มีที่พรพรหมนั่นแหละ อ๋อตาฟางหน่อยนึง เคยลอกตาเคยอะไรไหม ไม่เคย กินข้าวก็อะไร อายุยืนยืน
ตาไปหาน้องหมาหน้ามาให้
ไอ้คนโทรไปข้างล่างก็โอ้ตำรวจเข้าบ้านเต็มเลยเอ้า มันเรื่องอะไรมีแต่คนเฒ่าอ่ะผมก็เลยมาเอ้า
เรื่อยๆแล้วนี่ก่อน นี่ได้มอบของให้ได้ เก็บตังค์นะคุณยายคุณตาทำก็ นี่อีกอันหนึ่ง
คือเขามาขายแบบนี้แหละ
ครับผม
ของทำเอง
โอ้
ทำไมไม่ได้ ไว้ลูกสาวก็ตาย
กับสนับสนุนสอง
ธรรมชาติไปเลย
หัวก็แดงกินมา
ครับ
เด้อตาเด้อ ทำงาน ครับ ดูครับ จ้า
นั่น
อันนี้เท่าไหร่ตา
อะไรอ่ะนี่มัน
ไม้กวาดอันเท่าไหร่
โอ้ย
จำไม่ได้
ขายเอากันนี่
เหมือนกัน
50ครับราคา50ครับ
อ๋อ50นะ50
นี่ สลัดออกจากหมูนี่ เลยทำไว้
ตาทำมากี่ปีแล้วครับ ทำไม้กวาดมากี่ปีแล้ว
โอ้ยหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
แต่ก่อนจะออกไปหลาย
เราเห็นว่าเนี่ยสูงอายุแล้วก็ยังทำอาชีพทำเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดี เนี่ยก็อยากเอาเรื่องของตากับยายเนี่ยไปออกให้กำลังใจคนผู้เฒ่าที่อยู่ตามบ้านเนี่ยว่า อยู่แล้วให้มีความสุขนะมีงานทำใช่ไหม ไม่เป็นภาระลูกหลาน ครับ